ธุดงควัตรตอนที่ 42 กสิณไฟ ที่ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านยามนี้ มีเสียงจอแจอึงมี่ที่แม้จะฟังดูวุ่นวายหากแต่ดวงหน้าของแม่ป้าน้าลุงทั้งหลายเหล่านั้นมันเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มอันแช่มชื่นแจ่มใส แม้จะเพิ่งผ่านสงครามการสู้รบกันแต่วันนี้คือวันสำคัญของชาวชุมชนที่จะได้มาร่วมกันทำบุญใหญ่ให้กับหมู่บ้าน ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีหลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นเรื่องร้ายๆจากภัยสงคราม ชาวบ้านทั้งหลายต่างแต่งกายนุ่งห่มผ้าสิ้นไหมทั้งผ้าสบายพาดบ่าผ้าขาวม้าเคียนเอวอีกบรรดาสำรับข้าวหวานมากมายที่ถูกแต่งจัดวางอยู่เรียงรายทั้งประธานฝ่ายฆราวาสวันนี้ก็มีท่านนายพลมาเป็นประธานส่วนฝ่ายสงฆ์นั้นได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะอำเภอ บรรยากาศในวันนี้จึงมีแต่ความปีติเกิดความแช่มชื่นเบิกบานใจกันไปทั่วหน้าพระมหาที่เพิ่งข้ามพ้นมาจากชายทุ่งจึงรีบมุ่งหน้าเข้ามาด้วยเกรงว่าจะไม่ทันงานส่วนเจ้าดำนั้นมันก็วิ่งเข้าไปคลอเคลียทำท่าประจบประแจงกับใบบัว วันนี้หญิงสาวเธอก็มาช่วยจัดแจงการงานตั้งแต่เช้า ทั้งชาวบ้านทหารตำรวจโรงเรียนและวัดวา ต่างเข้ามาให้ความร่วมแรงร่วมใจกันด้วยความแข็งขันกันทุกส่วนฝ่ายจนกลายเป็นภาพแห่งความสมัครสมานสามัคคีที่มีในชุมชนโดยแท้จริงเรื่องนี้จึงนับได้ว่าเป็นอานิสงส์อีกประการของงานทำบุญ การทำบุญที่แท้จริงย่อมเกิดขึ้นจากจิตใจในเจตนามิใช่การทำบุญเพื่อเอาหน้าจากทรัพย์สินเงินตราการให้ทานสถานเดียวการทำบุญที่เรียกว่าบุญย่อมจะส่งผลให้แก่ใจเป็นสำคัญ มิใช่การแข่งขันกันเอาบุญด้วยความละโมบโลภมากอยากได้หน้าเช่นนั้นแล้วจะยิ่งเป็นการส่งเสริมอัตตาความบ้าบุญ วันนี้ขรัวตาปลักก็เข้ามาหากก็เอาแต่หลบหน้าหลบตาไม่กล้าจะสู้หน้าพระมหา คงจะยังเกิดความละอายใจในความประพฤติของตนจนไม่กล้าสู้หน้า ในงานก็ยังมีทหารตำรวจเข้ามาร่วมด้วยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่มากมาย คงได้ช่วยคลี่คลายความรู้สึกนึกชิงชัง ทั้งยังจะทำให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจในเจ้าหน้าที่รัฐมากยิ่งขึ้นเพราะทหารก็คือลูกหลานชาวนาชาวไร่ใช่ใครอื่น ผมได้ยินได้ฟังเรื่องของท่านมหามาบ้างแล้ว นับว่าท่านเป็นพระหนุ่มที่หาได้ยากยิ่งเพราะน้อยนักที่พระหนุ่มในยุคสมัยนี้ จะมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวด้วยธุดงควัตรรักษาปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส อย่างไร ก็อย่าเพิ่งรีบหนีจากที่นี่ไป ขอให้ท่านมหาอยู่โปรดคณะศรัทธาบรรดาญาติโยมที่นี่อีกนานๆ อันจะเป็นการสงเคราะห์แก่โลกด้วยธรรม นำสาธุชนเข้าสู่มรรควิธีที่ถูกที่ควร เราก็ล้วนมีหน้าที่ที่ต้องเผยแผ่ธรรมคำสอนแห่งองค์พระบิดาสัมมาสัมพุทธะ อย่าได้มีการแบ่งแยกหรือรังเกียจเดียดฉันกันอันจะทำให้เกิดเป็นฝักฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายอรัญญวาสีหรือคามวาสีจะเป็นพระบ้านหรือพระป่าก็มีศาสดาองค์เดียวกันขอให้ท่านมหาจงได้ช่วยกันเป็นกำลังแห่งเนื้อนาบุญนี้สืบไป หลังจากที่พระมหาได้เข้ามากราบคารวะท่านเจ้าคณะซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ ท่านจึงได้เมตตาชี้แนะด้วยคำสอนอันแยบคายต่อภิกษุหนุ่ม ทั้งเพื่อเป็นการเตือนสติพระมหาด้วยท่านเจ้าคณะคงรู้ดีว่าชื่อเสียงนั้นเป็นสิ่งหอมหวนเย้ายวนใจ มันย่อมจะนำลาภสักการะมากมายมาให้ หากจิตใจไม่คงมั่นเกิดหวั่นไหว อาจจะนำไปในทางที่ผิด ทั้งเรื่องที่พระมหาปาจิตกล่าวติเตียนขรัวตาก็คิดว่าท่านเจ้าคณะคงจะทราบเรื่อง ท่านจึงได้เน้นย้ำผ่านคำสอนมาเช่นนั้นหากก็เป็นความเมตตาปราณีที่พระผู้ใหญ่มีให้ ในงานวันนี้นอกจากชาวบ้านในชุมชนแล้วก็ยังมีชาวบ้านจากหมู่บ้านและตำบลใกล้เคียงที่ได้ทราบข่าวต่างก็พากันเข้ามาร่วมการงานบุญ ยังให้ผู้ใหญ่ทิ้งวันนี้มีรอยยิ้มปริ่มดวงหน้าด้วยไม่คิดว่าจะมีผู้คนให้ความสนใจและฝักใฝ่ในบุญกันมากมายถึงเพียงนี้ หลังเสร็จสิ้นพิธีการชาวบ้านต่างทยอยกันกลับคงเหลือเพียงผู้ที่ยังอยู่ช่วยกันเก็บข้าวของถ้วยชามรามไห ในศาลาตอนนี้พระมหาก็ยังคงช่วยอยู่ดูแลจนเวลาผ่านพ้นเที่ยงวันในขณะที่ตั้งท่าว่าจะกลับก็พอดีที่ใบบัวเข้ามาชรอยว่าจะมาเพื่อส่งการบ้านรายงานผลการปฏิบัติ
ใบบัวขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะคะ ที่ได้เมตตาชี้นำหนทางสว่างใจให้กับใบบัว มิเช่นนั้นแล้วก็คงจะมัวเสียเวลา จ่อมจมระทมทุกข์ปล่อยใจให้ดำดิ่ง ชีวิตนี้นับว่าคุ้มค่าที่ได้มาพบกับพระมหา แม้ว่าเกิดมาในแผ่นดินที่มีพระพุทธศาสนา แต่ว่าไม่เคยมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติ ราวกับว่าที่ผ่านมาทั้งชีวิตนั้น มันช่างห่างไกลจากพระธรรม ทั้งที่พระธรรมก็อยู่ตรงหน้ามาโดยตลอด แต่กลับไม่เคยได้สัมผัสหรือรู้สึกถึงพระธรรมเช่นนี้มาก่อน
หญิงสาวราวกับได้เกิดใหม่ในพระศาสนาทุกถ้อยคำที่กล่าวออกมาล้วนเป็นวาจาที่กลั่นจากหัวใจเพราะแก่นแท้ของพระธรรมคำสอนนั้นต้องพิสูจน์ให้เห็นได้ด้วยตนเองผ่านการปฏิบัติด้วยตนเองจึงจะกระจ่างใจได้พบความจริง ธรรมในพระศาสนานี้มีความแตกต่างจากหลักปรัชญาศาสนาอื่นคือการสอนเพื่อจุดหมายปลายทางสูงสุดนั่นก็คือพระนิพพานเพื่อหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งปวง ใบบัว ที่กระทำมานั้นนับว่าถูกทางสร้างความเข้าใจให้แก่ตนได้ถูกต้องแล้วถึงแม้จะยังห่างไกลแต่ก็ขอให้ก้าวเดินต่อไป ถ้าไม่หยุดเดินสักวันก็ย่อมถึงฝั่งฝันอันมั่นหมาย จิตที่เคยปฏิพัทธ์ผูกพันต่อกันบัดนี้มันได้ถูกทำลายกลับกลายมาเป็นความรู้สึกยินดีที่มีให้แก่กันความยินดีนั้นเกิดขึ้นเมื่อได้เห็นว่าอีกฝ่ายมีความก้าวหน้าโดยลำดับลำดาในการปฏิบัติธรรมเช่นนั้นจึงนับว่าเป็นกัลยาณธรรมต่อกัน หลังจากได้สนทนาธรรมและชี้นำแนะแนวทางปฏิบัติให้แก่ใบบัวจนเกิดความเข้าใจในเบื้องต้น พระมหาจึงกลับออกมาพร้อมกับเจ้าหมาดำระหว่างทางที่เดินผ่านทุกบ้านชานเรือนตอนนี้ต่างมีความปิติยินดี นับว่าเป็นงานบุญที่ก่อให้เกิดกุศลธรรมโดยแท้จริง ทั้งปลอดจากเหล้ายาอบายมุขสิ่งยั่วย้อมมอมเมาหลังจากกลับมาถึงที่ร่มโพใหญ่ภิกษุหนุ่มจึงก้าวลงสู่ทางเดินจงกรมส่วนเจ้าดำนั้นก็ยังคงนอนเฝ้าราวกับจะมีความสบายใจที่ได้ไปร่วมงานบุญไม่ต่างกัน คืนนี้ที่ราวป่าคงมีเพียงความสงบวิเวกแห่งสถานที่กับภิกษุหนุ่มผู้ยังคงเพียรเพ่งและเจ้าหมาดำที่ยังทำหน้าที่อารักขาพระมหาปาจิต จนเวลาล่วงมาถึงย่ำรุ่งภาพแห่งท้องทุ่งนาหน้าหนาวท่ามกลางหยาดน้ำค้างที่พร่างพราวกับกลิ่นไอดินยามเช้าที่คุ้นเคยเสียงหมู่นกในไพรพนาอีกทั้งหมู่ไก่ป่าที่โก่งคอแข่งกันขันเจ้ยแจ้ววันนี้หลังจากบิณฑบาตและฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งพระมหากับชาวบ้านอีกมากมายจะได้พากันขึ้นสู่ภูเขาเข้าไปยังสุสานลานฝังศพนักรบมากมายเพื่อจะได้สวดพระอภิธรรมทำการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้วายชนผู้คนที่ล้มหายตายจาก จนตะวันนั้นสูงพ้นทิวไม้ที่ชายป่ายามนี้จึงมีชาวบ้านทั้งทหารที่มากันมากมายทั้งยังได้นิมนต์พระมาจากวัดบ้านอีก3 รูป ก่อนที่คณะพระและญาติธรรมจะนำกันไปสู่ป่าไพรในขุนเขาเดินลึกเข้าไปในป่าก่อนจะมาโผล่พ้นจนถึงสุสานทุกคนที่ได้มาพบเห็นต่างก็เป็นที่สลดสังเวชใจไม่ต่างกันด้วยไม่คิดว่าจะมีหลุมศพเรียงรายอยู่มากมายได้เพียงนั้น เวลาใกล้จะเที่ยงวันเกรงว่าชักช้าจะเป็นการเสียเวลาแก่บรรดาญาติโยมต่างคนจึงเร่งมือช่วยกันตระเตรียมสถานที่ จัดแจงแต่งพิธี ก่อนที่เมฆก้อนใหญ่จะเคลื่อนเข้ามาบดบังยังให้เกิดเห็นเป็นร่มเงาราวกับเป็นฤกษ์งามยามดีที่เทวามาสาธุการ ทันทีที่เริ่มบทสวดก็บังเกิดสายลมวูบใหญ่พัดกิ่งใบชายป่าให้พากันลู่เอนประหนึ่งทุกดวงจิตวิญญาณได้แสดงอาการรับรู้และยินดีทั้งผู้ที่ร่วมอยู่ในงานมากมายต่างก็รู้สึกได้โดยทั่วกันสายลมนั้นพัดเข้ามาพร้อมกับพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้ป่านานาพันธุ์สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับชาวบ้านทั้งหลายที่ได้สัมผัส แม้ทหารที่มาร่วมอยู่ในพิธีต่างก็เกิดอาการขนลุกไปตามๆกันหากแต่เป็นอาการขนลุกชันด้วยความปีติใจในบุญ แม้จะบอกไม่ได้ว่าบุญนั้นมันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรหากแต่ใจที่รับรู้ได้คือความหมายที่เป็นนามธรรมนั่นเอง หลังจากที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลให้แก่ศพทั้งหลายก็ยังได้ถือโอกาสช่วยกันทำความสะอาดปัดกวาดสุสานอันเป็นบ้านของผู้ล่วงลับให้แลดูมีความสะอาดสะอ้านหากเรื่องของการประกอบพิธีล้างป่าช้านั้นทั้งฝ่ายผู้ใหญ่และเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะได้นำเรื่องนี้ไปประชุมปรึกษาหารือกันอีกทีเพื่อที่จะได้ทำให้ถูกต้องและสมเกียรติ จนตะวันนั้นบ่ายคล้อยลงไปใกล้จะเย็นย่ำคณะศรัทธาจึงได้พากันกลับลงไป เหลือไว้เพียงพระมหากับเจ้าหมาดำภิกษุหนุ่มตั้งใจจะอาศัยพำนักปักกลดอยู่ที่นี่สักคืนสองคืนแล้วจึงจะลงไปรับบิณฑบาต ด้วยพระมหานั้นรู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้มีความพิเศษบางประการกับตนเองทั้งการทำความเพียรจนเกิดความรุดหน้าขึ้นมาได้ ก็ด้วยอาศัยป่าช้าแห่งนี้ จึงได้เกิดความผูกพันต่อสถานที่อย่างบอกไม่ถูก หลังจากที่ทุกคนกลับไป ในสุสานจึงเหลือเพียงความสงบใจ แม้ในภาพเบื้องหน้าจะคลาคล่ำไปด้วยหลุมฝังศพแต่สำหรับนักปฏิบัติแล้วเหล่านี้คือเครื่องมือสำคัญอันจะใช้พิจารณาต่อความตายได้เป็นอย่างดี แม้ผู้คนโดยทั่วไปจะเห็นเป็นภาพของความน่ากลัว ยิ่งยามนี้ที่ราตรีอันมืดมิดได้เข้ามาห่มคลุม ทุกสมทุมมุมไพรให้เกิดความมืดมิด ส่วนเจ้าดำนั้นมันก็ยังคงนอนเกาพุงด้วยความสบายใจโดยหารู้ไม่ว่าเบื้องหน้าในป่าช้ายามนี้ ได้ปรากฏมีเหล่าดวงวิญญาณมากมายที่ปรากฏกายออกมา เพื่อพากันมาขอบคุณพระมหาที่ได้เมตตาพาชาวบ้านขึ้นมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ทุกดวงจิตจึงเกิดความผ่องใสในบุญที่ได้รับกันโดยทั่วหน้าก่อนจะพากันจากไป ทั้งพระมหาเองก็ให้พลอยรู้สึกยินดีที่ได้ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผีหรือคนเมื่อตกทุกข์ได้ยากหากพอจะอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันได้แม้ไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ยินดีที่จะช่วย หลังจากที่เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลายได้จากไป ไม่มีสิ่งใดมารบกวนภิกษุหนุ่มจึงได้น้อมใจลงไปตามรู้ดูจิต หากเพียงชั่วขณะความคิดก็ได้ยินเสียงเจ้าดำมันเห่ากันโชกขึ้นเสียงดัง เมื่อพระมหาถอนคลายออกมาจึงได้พบว่า เบื้องหน้ายามนี้ได้ปรากฏมีปีศาจร่างสูงใหญ่กายดำทะมึนกำลังเดินขึ้นมาจากตีนเขาเจ้ายักษ์สามิจฉาทิฏฐิตนนั้นนั่นเองชรอยว่าจะยังไม่หลาบจำจึงยังทำกลาง ร่างสูงใหญ่ของมันนั้นเดินเข้ามาด้วยท่าทีที่ดุร้ายก่อนจะพองกายขยายร่างจนสูงใหญ่ขึ้นไปขั้นเนด้วยสายตาน่าจะสูงพ้นยอดต้นตาล ฝ่ายพระมหาก็ได้แต่เพ่งสายตารอดูปฏิกิริยาว่าจะมาด้วยกลอุบายไม้ไหนหรือจะมีลูกเล่นอันใดมาอวดเผยก่อนที่จู่ๆเจ้ายักษ์สาจะเหวี่ยงลำแข้งซัดออกมาเรี่ยวแรงประหนึ่งว่าแม้ต้นยางนาสูงใหญ่ก็คงจะถูกเตะถอนรากออกไปได้ในคราวเดียวเสียงของลำแข้งมหึมาที่เหวี่ยงฟาดเข้ามาพาให้เกิดสายลมวูบใหญ่พัดกระเพื่อมใส่พระมหา หากภิกษุหนุ่มก็ยังคงเพียงนั่งนิ่งปล่อยให้เจ้ายักษ์ตนนั้นมันทำท่าทำทีตีต่อยเตะลมไปเรื่อยราวกับจะเป็นการทำท่าข่มขู่ดูจะยังไม่กล้าใกล้เข้ามา ทั้งเมื่อพิจารณาดูด้วยจิตจึงได้รู้ว่าเจ้ายักษ์สาตนนี้นั้นมันไม่พอใจในตัวพระมหาที่ได้นำพาชาวบ้านเข้ามาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเหล่าวิญญาณนักรบมากมาย จนได้เป็นการปลดปล่อยพันธสัญญาพันธนาการให้หลายดวงจิตวิญญาณนั้นได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ละทิ้งการรักษาปฏิญญาสัจจะที่เคยให้ไว้ เมื่อครั้งกล่าวคำสัญญาสาบานตน ด้วยว่าสหายนักรบทั้งหลายที่ล้มตายไปนั้นเมื่อครั้งแรกเริ่มเดิมทีที่เข้าร่วมพรรคทุกคนต้องผ่านการให้คำปฏิญญาแสดงสัจจะวาจาสาบานว่าจะรับใช้พรรคตลอดไป โดยมีเจ้ายักษ์สาใหญ่ตนนี้เป็นสักขีพยาน ในการเอ่ยสัจจะสาบาน เมื่อเหล่าดวงวิญญาณได้รับการปลดปล่อยและทำลายพันธสัญญาที่เคยให้ไว้จึงทำให้เจ้ายักษ์ตัวดุร้ายเกิดความเกรี้ยวโกรธโกรธาจึงได้มาระบัดระบายความคลั่งแค้นด้วยการไล่ทุบตีเหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย อีกยังจะมุ่งร้ายมาทำลายพระมหาแม้เทศนาธรรมใดๆให้ฟังก็ดูว่ายังจะไม่เกิดประโยชน์เพราะจิตใจที่มืดบอดเกินกว่าที่แสงแห่งธรรมใดๆจะส่องเข้าไปถึงจึงต้องสั่งสอนด้วยกำลังจึงจะยังเป็นการขับไล่ให้พ้นไปได้เสียที เจ้ายักษ์สาที่กำลังทำทีทำท่าแสดงอวดลีลาราวกับจะรอให้พระมหาเผลอเมื่อเห็นท่าว่าสบโอกาสมันก็ทะลึ่งกระโจนพรวดเข้ามาจนเจ้าหมาดำถึงกับต้องรีบหลบฉากหากร่างสูงใหญ่ที่กำลังลอยคว้างอยู่กลางอากาศนั้นพลันได้เกิดแสงอัศนีบาทฟาดเข้ามากลางร่าง จนปรากฏเห็นเป็นแสงเจิดจ้าสว่างไสว เวียงเอาร่างยักษ์กระเด็นไปชนเข้ากับต้นยางใหญ่เสียงดังโครม ทั้งฝุ่นควันที่ลอยขโมงเสียงนั้นสนั่นดังราวกับภูเขาจะหักล่มเสียให้ได้ หลังจากฝุ่นควันได้คลี่คลายมลายลงจึงปรากฏว่าร่างของเจ้ายักษ์สาตนดังกล่าวมันหดเล็กลงมาขนาดพอๆกับแมวป่าเจ้าหมาดำเห็นดังนั้นมันจึงไม่รอช้า ดำเห่าขึ้นเสียงดังทั้งยังวิ่งเข้าไปไล่งับเจ้ายักษ์ร่างหดตนนั้นจนมันถึงกับต้องปีนไต่หนีไปตามต้นไม้ พระมหาจึงได้รู้ว่าแสงปริศนาที่พุ่งเข้ามาใส่จนเกิดเป็นลูกไฟสว่างจ้าเมื่อครู่นั้นนั่นคืออำนาจแห่งกสิณไฟที่พุ่งไกลออกมาจากในป่าชรอยว่าฤาษีตาไฟก็คงจะนึกรำคาญใจในยักษ์ตนนี้จึงได้ใช้อำนาจแห่งกสิณไฟเพ่งเข้ามาใส่ทำลายฤทธิเดชในตัวของยักษ์ตนนั้นจนมันสิ้นฤทธิ์ทำให้เนื้อตัวหดเล็กเหลืออยู่เพียงเท่านั้นเห็นทีว่าจะไม่กล้าไปเที่ยวรังแกผู้ใดได้อีกต่อไป ในราวป่ายามนี้จึงกลับมามีความสงบของสถานที่โดยไม่มีสิ่งใดจะเข้ามารบกวนอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งสัปปายะแห่งสถานที่อันจะเอื้อเกื้อหนุนต่อสภาวธรรมในยามนี้ที่จิตใจประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะอันสมบูรณ์เต็มรอบมีกำลังพร้อมพอต่อการสัปยุตสู้กับอวิชชา